ปรับค่าได้ ใช้ซิงค์ของคอมพิวเตอร์ เดี๋ยววันนี้ว่างจากการสร้างบ้าน ผมก็เลยจะมาลองซ่อมหลอดไฟ LED เมื่อที่มันเสีย จะลองซ่อมดูว่าซ่อมได้หรือเปล่า ขั้นตอนแรกนี่ต้องเช็คทีละดวงว่าดวงไหนมันเสีย เออผมจะใช้ไอ้ตัวนี้เช็ค ตัวนี้ก็คือ อะแดปเตอร์ของเครื่องปริ้น นี่เป็นเครื่องปริ้นของ Canon เป็นอะแดปเตอร์ของเครื่องปริ้น แกะออกจากเครื่องปริ้นตัวนี้ อุปกรณ์ตัวนี้ผมจะ ดี ไอ วาย ก็คือ เครื่องปริ้นตัวนี้มันจะออกไฟ ยี่สิบ ยี่สิบห้า โวลต์ ผมก็เลย ดี ไอ วาย ทำแบบ ที่ตัวปรับค่าได้ ตัวปรับค่ากระแสได้ แล้วก็อันนี้มันเป็นจอ LED บ่งบอกว่ากระแส โวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดู เนี่ย เนี่ยสามารถ ปรับค่าได้ สูงสุดที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ เดี๋ยวผมจะเอาไฟในนี้มาป้อนเช็คหลอดไฟทีละดวงทีละดวงว่าดวงไหนมันเสีย ผมไม่รู้ว่า หลอดหลอด LED แต่ละหลอดนี้นะ กินไฟเท่าไหร่ ผมก็เลยตั้งให้มัน ต่ำสุดก่อนก็คือ สี่จุดห้า โวลต์ น่าจะกินไฟ ห้า โวลต์ เพราะว่าไฟ สี่ โวลต์นี่มันมันติด นิดเดียว อ๋อ ก็เช็คไปทีละหลอดทีละหลอด หลอดตัวนี้ไม่ติด แสดงว่าหลอดตัวนี้มันเสีย หลอดอื่นติดปกติ แสดงว่ามีหลอดเสียหลอดเดียว เดี๋ยวผมจะแกะออก แล้วก็ใส่หลอดใหม่ แต่หลอดใหม่มันจะไม่มีนะ ต้องน่าจะต่อตรง ถ้าต่อตรงเนี้ย ไฟมันจะกินเยอะกว่า ทำให้หลอดตัวอื่นๆขาดได้ ผมก็เลยคิดว่าจะใส่ตัวต้านทาน ตรงนี้ ใส่ตัวต้านทาน เพื่อไม่ให้กระแสมันเกินแล้วก็กินทำให้หลอดอื่นๆเสีย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมคิดว่าหลอดตัวเนี้ยมันเสียบ่อยเพราะว่ามันเสียง่ายเพราะว่ามันไม่มีแผ่นระบายความร้อน เดี๋ยวมันมีแค่นิดเดียวเอง ผมก็เลยจะใส่แผ่นระบายความร้อน อาจจะใส่ซิงค์ตัวนี้ เดี๋ยวต้องลองหาซิงค์ที่ใหญ่กว่านี้อีกมาใส่ ใส่นี่ หาซิงค์ แล้วก็ใส่ไอ้ซิลิโคน เพื่อไม่ให้มันตัวหลอด LED นี่ร้อนนานๆมันจะขาด ก็เลยใส่แผ่นระบายความร้อนตัวนี้ คิดว่าน่าจะ LED ที่น่าจะไม่ขาดก็อาจจะใช้ได้นานกว่า ที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมลองใส่ตัวซิงค์ตัวนี้ เคยใส่มาแล้ว เดี๋ยวดูอันที่ผมใส่ เดี๋ยวดูอันที่ผมใส่ว่าตัวนี้มันใส่ได้นาน สี่ปีแล้วหลอดไม่ขาด นี่หลอดที่ผมทำใช้ได้นานเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัว อาร์ ตัวเนี้ย มันแค่ สิบห้า โอห์มเท่านั้น ผมก็เลยขนาน เอ้ยไม่ใช่ขนาน อนุกรมกัน อนุกรมกันเนี่ยมันจะได้ สามสิบ โอห์ม แทนหลอดไฟตัวนี้ที่มันขาด แล้วก็ด้านหลังเนี่ยผมจะใส่ตัวแผ่นระบายความร้อนด้วย เดี๋ยวลองมาเทสดู
Dek, ngaku itu. ไม่ใช่nyakut dulu, nak pakai esok dulu, kau tu tak, kau tu dulu. Tak lagi dia itik.
ลองมาเทสดู
Nasi goreng lagi ni. Eh?
ตัว R ไม่ร้อนแต่ว่า R นี่ไม่ร้อน แต่ว่าแผ่นนี้มันร้อน ร้อนจัดเลย เดี๋ยวผมจะทาซิลิโคน อันนี้ลองแค่เทสอย่างเดียว เดี๋ยวผมต้องลองเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รู้มารู้ว่ามันจะขาดหรือเปล่า รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ที่ว่าที่ผมเปิดนานๆตัว R นี่มันจะร้อน ถ้าเป็นไปได้ควรจะใช้ R ที่มีชนิดเซรามิกที่ทนความร้อนที่ทนวัตต์ได้เยอะๆ แต่ผมไม่มีขี้เกียจสั่ง ดัดแปลงไปดัดแปลงมา เนี่ยใช้แผ่นระบายความร้อนใหญ่เลย ใช้ซิงค์ของคอมพิวเตอร์ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นาน เพราะว่ามันระบายความร้อนได้ดีมาก ส่วนตัวนี้จากการแก้ไขตัวหลอดที่มันเสียแล้วก็ใส่หลอด LED ก็คือตัวไดโอดนี่แหละ แล้วก็ใส่ตัวต้านทานสักสองตัวเพื่อไม่ให้ไฟกระแสมันกินเกิน แล้วก็ป้อนให้กับนี้ เดี๋ยวมาดูว่ามันจะใช้ได้นานสักเท่าไหร่ นี่ครับจะได้ประมาณนี้ ระบายความร้อนได้เต็มที่เลย หรือว่าจะครอบแบบนี้ ปิดได้แค่นี้ให้มันระบายความร้อนได้เดี๋ยวผมจะเปิดไว้สักสิบชั่วโมง แล้วเทสดูว่าตัวนี้มันร้อนหรือเปล่า ตัวซิงค์มันร้อนหรือเปล่า เดี๋ยวจะเปิดทิ้งไว้สักสิบชั่วโมง ครับนี่ก็ผ่านไป แปด ชั่วโมง ยังไม่ดับแสดงว่าใช้งานได้ แต่ว่าไอตัว ซิงค์ระบายความร้อนนี่ร้อนมากๆเลย นี่ร้อนมากๆเลยหรือว่าเป็นปกติของมันที่ว่ามันต้องร้อน โอเค